Face in your face.
จิ้งเหลน ไม่คอย อ้วนตึกเลยจิ้งเหลน สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ก็เดี๋ยวจะออกตกปลากันอีกหนึ่งวันนะครับสองคนกับแอดมินก็เดี๋ยววันนี้ต้องขอขอบคุณพี่ชัยนะครับพี่ชัย FC จากนครศรีธรรมราชที่ส่งของมาให้นี่ พี่ชัยแกส่งของมาให้ฮะข้างในแกบอกว่าเป็นไอ้ไข่เดี๋ยวมาดู ว่าจะสวยงามแค่ไหน เดี๋ยวส่งมาให้บูชานะครับ ก็ยังไงก็ขอขอบคุณพี่ชัยมากขอบคุณมากๆเลยนะครับที่ส่ง มาให้เราได้ไว้บูชานะครับไอ้ไข่ พี่ชัยแกส่งมาจากนครศรีนะครับจากนครศรีธรรมราช โอ้
สุราษฎร์
ส่งมาจากสุราษฎร์ สวยงามมากเลยครับท่านผู้ชม โอ้ขอขอบคุณพี่ชัยมากครับผมขอบคุณมากครับนี่ฮะ เป็นกำไรไข่ครับกำไรเงินแท้เลยนะครับนี่ กำไรเงินแท้แล้วก็ไอ้ไข่ นี่ฮะไอ้ไข่เงินแท้ข้างในเป็นนี่เป็นเหรียญเงินแท้เลยนะของไอ้ไข่นี่ฮะ ไข่นี่ครับ
ไม่ได้ขายนะครับนี่ให้ดูเฉยๆ
เป็นเหรียญเงินแท้และกำไรเงินแท้ครับพี่ชัยแกส่งมาให้บูชานะครับส่งมาให้ฟรีโอ้ไงขอขอบคุณมากครับพี่ชัยครับขอบคุณมากเลยครับ
<laughs> ขอให้ยอดขายปังๆ
โอ้โหขอบคุณมากเลยครับโอ้ เป็น FC ที่น่ารักมากครับส่งไอ้ไข่กับกำไรเงินมาให้เราสองคนนะครับ ก็ยังไงก็ขอบคุณอีกครั้งครับพี่ชัยสำหรับไอ้ไข่ เนี่ยฮะโอ้โหสุดยอดมากเลยครับ ชอบมากเลยว่าจะไปหลายครั้งแล้วมีเวลาไปก็ยังไงก็ขอบคุณพี่ชัยที่ส่งมาให้ เป็น FC ที่น่ารักจริงๆน่ารักมากครับผม
ไม่รู้จะขอบคุณยังไง
ขอบคุณมากครับไม่รู้จะขอบคุณยังไงเลย เดี๋ยววันนี้ก็จะออกไปทำคลิปตกปลาเล็กๆน้อยๆกันขับรถหากินนู่นนี่นั่น ก็โอเคครับผม ไป กันเลยดีกว่านี่ขอบคุณพี่ชัยอีกครั้งนะครับผมขอบคุณมากครับ
ไหนถือดิ ถือทั้งสองอย่าง
ว้าวไอ้ไข่กับกำไรเงินไอ้ไข่นี่เป็นเหรียญเงินนะเงินแท้เลยแล้วกำไรเงินแท้ สวยงามมากทีเดียวครับ ใครที่มีไว้ก็บูชาไว้นะครับ โอเคครับผมขอบคุณครับ
A few moments later.
สั่งทางไหนก็ได้
มาแล้วครับหนึ่งแต้มวันนี้ครับเพิ่งออกมาเมื่อกี้นี่เอง กัด โอ้ยแล้วจิ้งเหลนมิดคอเลยดูดเข้าไปอ้วนตึบเลยจิ้งเหลนครับ มิดคอ ก็เหยื่อค่ายทีโอฟ็อก อุปกรณ์ค่ายทีโอฟร๊อกสามารถสั่งใน Shopee ได้นะครับเก็บเงินปลายทางนะครับ ได้แล้วนะครับวันนี้ถ้าเข้าไปดูแล้วก็สั่งกันได้นะครับเก็บเงินปลายทางนะครับ นี่ครับ จิ้งเหลนโอ้ไซส์ประมาณ 6-7 ขีด ก็อย่าลืมเข้าไปอุดหนุนกันด้วยนะครับต่างจังหวัดก็เก็บเงินปลายทางได้นะครับผมโอเคครับ
สั่งซื้อกับแอดมินก็ได้ค่ะ
Shopee
สามารถเก็บเงินปลายทาง
หรือว่าสั่งซื้อกับแอดมินก็ได้นะ โอเคครับเก็บปลาก่อน มีจิ้งเหลนที่ไหนมีปลาช่อนกินที่นั่น โอ้กินอย่างลึกอ่ะ
เอาคู่มันก่อนนะ รอดู
เอาคือโฆษณาว่าจิ้งเหลนวะ ประสาทว่าเห็นมัน เฮ้ย ตัวเองตัวใหญ่เลยนะเนี่ย
ใหญ่เดี๋ยวดูตุ๊บเลย
เอาคือว่าตั้งกล้อง
ก็ถ่ายอยู่ตั้งนานแล้ว
เขาถ่ายหอดเปลี่ยนเหยื่อประเดี๋ยวนี้
กัดไม่โดนเลย
วัดค่ะ อุ้ยดูดตุ๊บเลยไปไหนแล้ววะ
อยู่นั่นแหละตีใหม่ก็ดูดิ อย่าตีขึ้นต้นกระถินดิ
โอ้มันเป็นเทคนิค
这次我真的睡着了。
อุ้ยดูแบบอย่างแรงเลยเนาะไปไหนแล้ววะ ลงน้ำด้วยว่าบอก
อยู่นั่นเนี่ย
วัดทางไหนวะ ปิ้งไปทางนี้ไปฟัง โอ้ยกอมาก สีของงามยังเกาะอยู่
ก็บอกว่าอย่าตีขึ้นต้นกระถิน <coughs>
เมื่อกี้ไม่ได้ เห็น ทะเลฟ้าตัวนี้มันยี่หวะเย่ฮางเนี่ย
นั่น
ยี่หวะเย่ฮางเนี่ย
นั่น
ยี่หวะเย่ฮางเนี่ย
นั่น กัดไม่โดนโหเบลเลอร์ตามมาแล้ว
ยัง
โอ้ย
โอ้ย โอ้ยตัวนี้เห็นเปล่า
ยังใหญ่เลย
เห็นปะ
เห็นดิ
เห็น ซูมไปตรงนั้นเหรอ
อืม
อุ้ยตื่นเต้นเลยตัวใหญ่เลย ดูวัดทาง
กัดสามสองทีสามทีแล้วอะไร
โอ้ย
ไปอีก
โอ้ยตีไป
อู้
อาจจะไปกัดกลางน้ำตู้มใหญ่ๆก็ได้นะ
น่าตามมาแล้วเนาะ ขึ้นเบลเลอร์เลย
ใช่ใครนะเนี่ย เดี๋ยวขาดเหมือนน้าหนุ่มไม่เอานะคะ
黑
อันนี้
我真的睡着了。
มันตามมาตรงไหน เหมือนมันแอบอยู่เลยเนาะ ถ้าเราตีไปตรงปากมันโดนแน่
ตีชิดมาอีกหน่อยนึง
นี่เหรอ
อืม ชิดเกิน
นี่ตัวหน่อยเบาเด้อ ตัวเล็กมันชอบมาอยู่ริมริม เดี๋ยวตัดขัดก่อนทำไม
ปล่อยนะ ทีนี้เราจะปล่อยไปมันผอม อึ๊บ นี่ กัดจิ้งเหลน เข้าเต็มปากเลย อึ๊บ เต็มคอ จิ้งเหลน ปล่อยก่อน จะออกไงเนี่ย ไม่ อาปาก เออ โอะ